อืม
พวกนี้ว่างพอดีมาเร็ว
นี่นะเจ้าภาพ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ เอไม่เอไม่
ไม่ที่นะว่า
มาเลยค่ะทุกคนพี่มินะเลี้ยงวันนี้ทำบุญ
อ่ะ แล้ววันนี้วันอะไรครับวันนี้
วันนี้วันทำบุญบ้านใหม่ให้ลูกบ่าวค่ะพี่นัทเลี้ยงเต็มที่เลยทำนุรีด้วยค่ะ
อือฮึ คนมาเยอะนะ
ค่ะเยอะได้
กับข้าวนี่โหเยอะมากนะฮะกินกันไม่หวาดไม่ไหว
กองแล้วกับข้าว
ดูนะฮะขนมจงขนมจีนอะไรมีทุกอย่าง
ข้าวขาวัว
ดูนะฮะข้าวขาวัวมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ
เขาจะบอก
นี่กระเพาะปลาโอ้โห เยอะไหมเยอะดูนะฮะดูเทียบกับคนตักแล้วกันว่าหม้อใหญ่ขนาดไหน
เบอร์หกสิบเลยเลี้ยงวันนี้
เบอร์หกสิบเลยนะ
เล็กๆไม่ค่ะ
อือหือ
เล็กๆไม่ กินเต็มที่ไปเลย
นี่นะคนนี้นะครับ คนที่ทำให้หม้อกับกระทะในครัวบ้านเราหายหมดแล้ว
กินเรื่องกินนั้นเต็มที่ไปเลยค่ะ
เต็มที่ไปเลย วันนี้ไม่ได้ใหญ่เฉพาะตัวนะฮะ
ไม่ทำนะ
ใจก็ใหญ่นะครับ
ตัวก็ใหญ่อยู่แล้ว
<laughs> ดูนะฮะบรรยากาศดีมากเลย เลยไปนู้นนะฮะนั่งใต้ต้นไผ่ริมคลอง อืมบรรยากาศนี่เป็นอะไรที่สุดยอด
สังคม
คุณสลาม
เจอเจอเจอครับผมนี่บ่อยหน้าเลย
ไม่มาหน้าเลยวะ อ๋อโอเคโอเค
เป็นยาที่ยกร้อนร้อน
อ่านี่แม่ของว่าที่ผู้กำกับคนใหม่นะฮะ เห็นแล้ววันก่อนน้องภูมิไปอบรม หลักสูตรผู้กำกับใช่ไหม แหมคุณแม่นี้สวยไม่สั่ง
ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวก่อนได้รูป
อ่าโอเคโอเค
ยังมีไอ้เหนื่อยเจ้
ได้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 
นี่คือคุณแม่ดีเด่น
ไปอยู่ในถ้วยวันนี้
อ่านี่คนนี้คุณแม่ดีเด่นใช่ไหม
ใช่ เอฟ ซี ปีนี้นะคะคุณแม่ ไอ้นี่คุณคุณคุณแม่ลูกสอง
โอ้ ตรงนี้นางใบจังแต่โยริมกล้องนะ
นั่นแหละ
อือดูนะฮะ
เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี
เออนั่งดีๆนะเดี๋ยวไงหลังลงในกล้อง นั่งตรงนี้ต้องระวังสองอย่างกลัวไงหลังกับกลัวเหลือมนะครับ
หน้านี้น่าจะยังไม่มี
<laughs>
ไม่ใช่หน้าฝน นุ่งจีนร้อยแต่นี่กินไม่
ดูบรรยากาศนะฮะตรงนี้ถ้าว่าเป็นช่วงหน้าฝนหน้าน้ำนี่น้ำจะขึ้นมาตรงนี้เป็นอะไรที่หืม สุดยอดมาก เดี๋ยวเราก็เริ่มด้วยสลัดนะฮะ
ไหวมาก คนสวยต้องกินสลัดค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ตรงนั้นไม่โรยไม่โรย
นี่นี่นี่อันนี้อยากได้ไส้นี่ใส่ไส้หน่อยใส่ไส้หน่อย อือดูนะฮะไส้มาเป็นขดอย่างนี้เลย โอเคขอบคุณครับ นี่ฮะได้มาแล้ว อืมไส้เน้นๆ
นี่ก็ไปงานนู้นมาหรือว่าพี่
อืมนี่ไส้วัวนะฮะ
ไปแล้วต้องร้อยจ่ายก่อนนะแวะไปบ้าน น้องป้าแน่นะบ้านชั่วแน่นะ
อืมเยี่ยม
งั้นแหละ
อร่อยอยู่ครับ นี่สุดยอด ติดต่อน้ำพริกนะฮะ อืมขอบคุณนายเราได้กับว่าปลามาแล้วอ่าถึงมาแล้วฮะทีมกลองแห่ ทีมกลองแห่นะครับนำโดยคุณนายพิบานะครับ อ่า ภรรยาของท่านนายกกลองแห่นะครับ นี่คนนี้เจ้าภาพทำงานนะฮะ
ร้อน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  ตรงนี้ร้อนมาดิ ฮะ
มานี่มาฟังนี่ก็ได้พี่บ่าวไม่
อืม
ได้ไหมเราเราใหญ่เจแล้วนี่ อะไรนะได้ใหญ่เจตรงนี้มะ
ดูนะเรานั่งกันอยู่ใต้ต้นไม้ อืม สบายเลยฮะตรงนี้
มามานั่งนี่มานั่งนี่มา เก้าอี้นี่เก้าอี้ของมาเติม
มาหลังสุดเลยคนนี้
อยู่มาตรงนี้เรา
เออ
อยู่ตรงนี้
นี่มาทำอะไรกันครับวันนี้ อ้าวเต็มปาก
มานูรีบ้านใหม่
บ้านใหม่
พี่มินะห์หัวโค้งค่ะ
บ้านมีหน้าหัวโค้งนะ
ค่ะ
นี่โตพี่ใหญ่พี่เหรอหนังรับจ้า
ตรงนี้ตรงนี้เลย
อืม
ใช่หนังสบาย
ต้องได้ว่าไป
ว่าหน่อยปั๊มเดียว
ว่าหน่อยว่าหน่อยเอาแหวนแนบหัวเลยล่ะนะวันนี้นะ
ว่าหน่อยปั๊ม
ดูนะเรานั่งกันอยู่ตรงไหน
มาแบบว่ากีฬาที่อยู่หลังเดียวจุ่มแดง
นี่ เรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับใต้ต้นไผ่ โอ้โหบรรยากาศดีมากตรงนี้
ไหนอะ เขาไม่ตามมาเชื่อป้าของเรา กินข้าวแล้วที่ว่าแน่นอนเลย
กินข้าวขึ้นไปนอนเลยเรา
รับไปกินเรียบร้อยเลยนะ ถ้ากินนมแล้วมากินนมแล้วมา
นุ่มบูทกินไม่ได้
หมดอายุ
หมดอายุแล้ว
ไม่มดก็แล้วดุนนั่นนะ
ก็อยู่อย่างใดเลย เอากับนมเปรี้ยว
กินตัวอายุเกิดอะไรกันนะ
ผสมโยเกิร์ต
เออว่างนี่กูหมวดไว้กันนั่นน่ะมีหงทองหงกว่าหงโนเนาะก็โยนตัง
อืม
เดินตามคุณนายเออจริงอันนี้ก็ปั๊บ
อะไร สะพายค่ะวันนี้ไม่ได้
นี่ตายนี่อยู่ช่วยกันเหรอว่างนี่
ไม่แต่กูว่าคุณทุกกุ้ง
ว่างนี่อยู่ช่วยนัดพอๆกับคุณได้แล้ว
เชื่อไหม ไหนให้มันเสีย
ดูนะครับนางแบบก็กินกันยังไง
วันนั้นเป็นทุ่งเจ้าสาวกันไม่ได้ยังนายกคนเดียว
ดูนะฮะ
ตามไปอ่ะ
แต่นึกว่าไม่ได้ไปเรียนนะบางที่วันนั้น
ข้าวไม่มี
ไปแล้วไปแล้วมีคนตามแล้ว
นะไปแล้ว อ๋อคนนู้นมาตามใช่ไหม
นั่นแหละเดินอยู่ในงานเหล็กเดียวนี่น้อง
โน่นโน่นเห็นหลังแวบ
คุณแม่ดีเด่นกำลังจะกลับแล้ว
ๆอืม
จะมาใกล้
วันนี้
มาใกล้
มาครับปิดปลาปิดปลาไปรับ
นับก้อนเป็นหน้าเราบอกว่านับก้อนว่าเป็นได้หรอ นี่เลย
ตบตรงไหนก็ได้
เหมือน
ตบมันประตูอย่าไปเข้าข้างมันนะ
มามาไม่เข้าข้าง
เออแต่เดี๋ยวปิดอายุล่ะแต่เดี๋ยว
พอที่โดนมันทั้งใหญ่บอกเชียร์เชียร์เชียร์
เชื่อแล้วนี่
เออ
อยู่ตบมาแล้ว
น้ำเจ้าอู้
อยู่ตบมาแล้ว
ทำไมแล้วน้ำเจ้าอู้ที่ไปตบกี่ที่เจ้าดูนายกไรนี่คือต้องระวังตัวไว้เลยนะบอกว่าปิตุเอาจริงนะเพราะป่าบอกบางของบางงูปิตุว่านี่มันนี่กับบอกของเองไม่เต่าเลยนะของเปื่อนนี่ตาไว้
เห็นแปลกนี่เห็นเห็นเห็น
ตามันก็ทับประรด
ถึงเดินเนี่ยบ้างตัวอะไรมาเดี๋ยวบอกว่าทีแรกมันตาแบบดูลายทีแรกถ้ามาถึงข่าวถ้ามันไม่ได้ข่าวหลานนี้นะมันเลยมันเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันเลยมันเลวนะที่มุมมันเลยมันเลยแมสคือคือสายตามันนี่มันจะเลยมันเลยเออที่ว่าแต่คนขับรถสายตามันไวนะคนขับรถนะ
ไปว่าไปที่ไหนเขาหยุดแล้ว
ก็คือใครมันบ้าอย่างพร้อมแบบพร้อม
เออว่าบ่าไม่พร้อมมันดีแต่ว่าซื้อโฟม
เออเออคือนาเรียว
พาหลงกันที่
วันนั้นเสื้อตัวนี้อยู่หันนั้นอยู่
แล้ววันนั้นที่งานงานผีโดมันใช้ยานัดนี่แหละอยู่จำได้หลังดีอยู่
ดูคายอยู่ไอ้อยู่นะลูกพร้อม
เออ
คาย
ให้ให้ไกลกี่วัน
ไอ้ให้ใครเอา
ไอ้ใครเอา
ให้ใครเอา
งานอะไรแล้ว
คนนั้นมันใครต่อ
หมดแล้ว
โดนไม่เห็นที่อ่ะนู้นนู้น
นี่นี่เอาจิ้มแน่เอามามากันน้องอามาปากมา
ว่าจะไป ไม่รู้เหมือนกันนี่เขาว่าจะไปไหน
คลิปอยู่ว่าพวกนึกว่าเล่มาตั้งนานมาพีคตอนจบตรงมา ตอนจะเอาเจ้าเจ้านี่
ไปเลยแล้วพี่พี่ยกมาเองนะเองกับ
หรืออะไรจบไหม มาวันนี้มาพีคตอนจบตรงมาวน
ไม่ไม่ไม่นุกต้องแน่จบ ปล็อก
ไม่เอามา
เรารอบหลายรอบแล้ว
แล้วไม่ไปสามปีวันนี้
ตอนนู้นกินกันแต่กินแต่นู่นนี่
นู่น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 มีที่ถ่ายรูปด้วยนู่นเอาไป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 ถ่ายรูปบ้างไป อ่ายืนก็ยืนยืนยืน อืมเอานะ
ก็ขออย่างนะมีความสุขอยู่อย่างมีสุขบ้านหลังนี้แล้วก็การงานราบรื่น
ค่ะ
ไหลมาเทมา
ขอบคุณค่ะ
ขออายุปีชาวบ้านเยอะๆแล้วก็ให้ชาวบ้านสุขภาพแข็งแรง
อามีน ค่ะขอบคุณค่ะนั่นที่ต้องการที่สุดเลย
เป็นคนใจดีน่ารักแบบนี้ตลอดไป
จ้า
ให้อยู่กับพี่น้องนาน
ต้องบอกต้องบอกว่าซวยแล้วซวยเลย
โอ้ย
รวยเร็วแหละกายรวยเลย
ขอบคุณค่ะคิดให้ขอให้ตามปากนะคะทุกคน
ครับ ครับและอยู่ทำกับข้าวเรากินอีกต่อต่อไป
ถ้าไม่กินจนกว่าจะหมดแรง
เอาจิตุเอาพี่ตุอวยพรหน่อย
ๆและอยู่กับน้องๆนานๆกับพี่ๆนานๆ
ค่ะ
ต้นทองไหลมาเทมา
กับข้าวอร่อยมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
เออเบื้องหลังการถ่ายทำไหม
ลูกชิ้นร้อยหมาลูกชิ้นปู
อร่อยทุกอย่างเลย
ลูกชิ้นปูอร่อยมากเลย
อยากทำให้อร่อยทุกทุกอย่างเลย
ทุกเมนูอร่อยหมด
ค่ะอยากให้คนกินแล้วมีความสุข
กินจนเสื้อครับหมดเลย
อยากให้กินเนี่ยร้อยทุกคนเลย
นะโอเคนะก็ไอ อยู่ด้วยความสบายใจมีความสุขมีความบารอกัตเราะมัสสลามัตนะและก็ให้เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
เห็นไหมนะว่าโกกับเรานาน
อ่า โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
อ่า ครับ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 โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านใหม่กันนิดนึง เราไปดูบ้านใหม่กันนิดนึงนะฮะ
บังซี
อ๋อนี่เมื่อเจ้าบ่าวเมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวาน
เออคนนี้เลยนะครับ อ๋อคนนี้เจ้าสาวใช่ไหม
อันนี้เจ้าสาววันนี้เหรอ
อืมเข้ามาสวยมากเลย บ้านจัดเป็นสัดส่วนนะฮะดูดูดูโคมไฟข้างบน
คุณเมย์จอบครัว
ครัวครัวใต้ลงได้เลย
อืมครัวนี่อย่างหรูเลยนะฮะ
รถตัวนะ
คุณแม่ชอบครัว
ดับดับแต่ขั้วแต่ว่ามันน่าจะดับดับแต่ขั้วดับแต่ขั้ว
นั่นแหละจะชอบครัวกันเรา
ดับ
บนพื้น
รถมานี่ดูนะ
เออจะบังครัว
ชอบครัว
ดูดูเครื่องครัวก็สะอาดจริงน่ารักจัง
คือแสดงว่าวันวันนึงนี่คืออยู่ในห้องครัวนี่สบายใจแล้ว
ต้องชอบทำให้คนกิน
ใจไหม ถูกต้อง
ชอบทำให้คนกินไง
เออนี่แกน่ารักจังนี่ไอ้นี่
เรื่องทำเองกันเลยกับข้าว
อืมทุกอย่างสามคนทำ
อ่านั่นนั่นอย่าไปหลักองุ่นกันเลย
เออกินได้กินได้
เออ
ไม่รู้ใกล้ป้ามาเนี่ย
เราไปหาตรงนี้มาวัดอะไรเนี่ย
เอาหลอกสิบสองบาทไหม
ตัวแน่นอน
เตียเดี๋ยวขายของไหมเอ้ยโบรี่
อืมตรงนี้ห้องรับแขกนะฮะ นี่ก็บัณฑิตป้ายแดงนะครับจากตุรกี อันนี้ก็ผู้หมวดป้ายแดงเหมือนกัน
จากสงขลาค่ะ
จากสงขลานะ
ใช่ค่ะ
อืมบ้านสบายมากบ้านสบายมากยินดีด้วยนะครับ ไป
ใช้น้ำแม่ครัวมังค่ะ
ฮะ
กลับแล้วค่ะแม่ครัวมีแต่คนสวย
ค่ะ อร่อยไหมยื่นหน้ามันหน่อยด่าขยับมันหน่อย
นะ
อยู่ตรงนี้แล้ว
ถ่ายวิดีโอเหรอนึกว่าถ่าย
จ้า แต่วิดีโอไม่เป็นไรเนี่ยดูแม่ครัวสวยๆทั้งนั้นเลย นะ
เมียเขาก่อนเลย
เออถ้าว่าเราดูก่อนนะถ้าว่าเมียถ้าใครสวยกว่าเมียเรานะเราจะลบออกเลย เราจะลบทิ้งลบทิ้งเลย เพื่อให้เมียเราเหลือสวยที่สุด
ขนาดอ่านใจโลกโลกกันก็เพื่อว่าเป็นโรคเต้
<laughs>
ไม่ได้
โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
โชคดีจ้า
โชคดีจ้า บ๊ายบายจ้า วันนี้เรามีนูรีสามงานนะครับ ตอนนี้เราออกจากงานแรก แล้วก็วันนี้ยังเหลืออีกสองงาน โอเค บ๊ายบาย โอเคฮะ เราก็ต้องกลับแล้ว อาหารอร่อยมากเลยครับวันนี้ ก็คงจะไม่ต้องอวยพรซ้ำแล้วนะฮะ เมื่อกี้อวยพรเจ้าบ้านไปแล้ว ลำลาเลยแล้วกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย